เสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมา อรมาตา อวิตกาวิจาราธรรมาเปติสหคตาธรรมาสุขาสห จยกามิโนธรรมาเนวจยกามิโนนา มิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสปมานาธรรมาปริตารัมมนาธรรมามหาตา ธรรมาอนาคตารัมมนาธรรมาปัจจุบันนารัมมนา อัจฉตาธรรมาปหิทาอัจฉตปหิทารัมมนาธรรมาสนิทัสสนสัพ
นายบุญจันทร์อมราผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านหนองสว่าง ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้มาทำหน้าที่ศาสนพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณนพดลสุโสในวันนี้ เจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วย คุณพ่อคำพา คุณแม่สุคนสุโส ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ศูนย์การดาทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านหนองสว่าง ซึ่งเป็นตัวแทนจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองสว่างเป็นผู้
ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหน
ลำดับต่อไปชมรมข้าราชการหนองสว่างขออนุญาตเรียนเชิญปลัดบรรจงแสนสุขอดีตปลัดองค์การบริหาร ลำดับต่อไปครับ กองทุนหมู่บ้าน หมู่ที่สองบ้านหนองสว่างครับ ขอเพื่อที่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคุณนพดลสุโสผู้ไวพล ลำดับแรกมอบเงินทำบุญให้กับ วัดสว่างอารมณ์และ เมน บ้านอุดมบริการด้วยนะครับมอบเงินบำรุงเมนครับ เป็นเชิญตัวแทนครับ งานนี้รับสองกองครับ ลำดับต่อไปมอบเงินทำบุญมอบเงินทำบุญกับทางเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ไหนไหน ไหน
ลำดับต่อไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนบ้านหนองสว่างขออนุญาตเรียนเชิญปลัดบรรจงแสนสุขเป็นผู้รับมอบทุนการศึกษาจากทางเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง เจ้าภาพกราบขอประทานอภัยหากไม่ได้นำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้ครบทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ก็นับเป็นเกียรติกับเจ้าภาพอย่างสูงยิ่งเช่นกันครับครับลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง เจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้ซึ่งเป็นชุดของพ่อนิพนธ์ประพันธ์สายไวยาวัจกรวัดศรีเจริญหน ท่านที่หกคุณแม่ชินภาพิมพ์สิงห์อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านหนองสว่างและท่านที่เจ็ดคุณนิพนธ์จันเปาเจ็ดท่านให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับถ้าพร้อมแล้ววางได้เลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเจ็ดรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังโฆปสโมสุโข
เจ้าภาพกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สองเป็นอย่างสูงครับ ภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่งคุณแม่ลำพองยอดคำ ท่านที่สองคุณพ่อโพห้องทา ท่านที่สามคุณพ่อประยูนสิงห์นนท์ ท่านที่สี่คุณแม่สมัยแก้วทา ท่านที่ห้าคุณแม่แจ่มตันทา ท่านที่หกคุณจินตนาอินจันทร์อสมหมู่ที่สาม หนองสว่าง และท่านที่เจ็ดคุณลุงสุดใจขันทอง เจ็ดท่านให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังโฆปัสโมสุโข
เจ้าภาพกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สามเป็นอย่างสูงครับ ชุดต่อไปเป็นชุดที่สี่ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในการทอดผ้าบังสุกุล เจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่งผู้ใหญ่ศูนย์จันดาทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านหนองสว่าง ท่านที่สองสบตบุญถันพิมพาสบตหมู่ที่สองบ้านหนองสว่างท่านที่สามสอบตธงชัยคำล่าสบตหมู่ที่สามบ้านหนองสว่าง ท่านที่สี่สบตทองใบมูลวงศรีสบตหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองสว่าง ท่านที่ห้า คุณลำไพนาคะสารวัตรกำนันตำบลหนองสว่าง ท่านที่หกคุณรัตดาวันทิศอุดประธานอสมตำบลหนองสว่าง และท่านที่เจ็ดคุณลำพันธ์มาแก้วอสมหมู่ที่สามบ้านหนองสว่าง เจ็ดท่านให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเจ็ดรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังโฆปสโมสุโข
เจ้าภาพกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดที่สี่ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในการทอดผ้าบังสุกุลเป็นอย่างสูง กราบนิมนต์ท่านพระครูพัชรศิริวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีเจริญหน พระอาจารย์บรรจงสุทธิชาโนจากวัดศรีเจริญหน พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
กราบนิมนต์พระอาจารย์ธวัชชัยกิติปัญโยจากวัดสว่างอารมณ์ พระอาจารย์ปริญญาวัฒนศิริเลขานุการเจ้าคณะตำบลฝายแซงพิจารณา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ไปจับมาให้ยาย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังวูปสโมสุโข
เจ้าภาพกราบขอบคุณคุณครูชิดชัยอุดมพันธ์ผู้ช่วยสสจักรรัฐผู้ช่วย คุณพ่อปราโมทจันโท กราบนิมนต์พระ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังโวปสโมสุโข
เจ้าภาพกราบขอบพระคุณพันโทสุภาพเอกอำนวยข้าราชการบำนาญ กำนันไพศาลกองทองกำนันตำบลหนองสว่างเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติทอดผ้า ประวัติคุณนพดลสุโสผู้วายชน คุณนพดลสุโส เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่สอง บ้านหนองสว่าง ตำบลหนองสว่าง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรของ คุณพ่อคำพา คุณแม่สุคนสุโส มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันสองคนดังนี้ หนึ่ง คุณนพดลสุโสผู้วายชน สอง คุณดวงกมลนาคน้อยยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา คุณนพดลสุโส จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนบ้านหนองสว่าง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ คุณนพดลสุโส เป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม มีอัธยาศัยดี เพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง เป็นคนขยันขันแข็งในการ ทำมาหากิน การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณนพดลสุโส จากความเศร้าโศกเสียใจแก่ บิดามารดา ญาติพี่น้อง ด้วยความอาลัยรักเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณนพดลสุโส ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยัง กราบนิมนต์ท่านพระครูสารวชิรภรณ์ เจ้าคณะอำเภอหล่มสัก เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ผู้เป็นประธานสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ ต่อจากท่านพระครูสารวชิราภรณ์เจ้าคณะอำเภอหล่มสักเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลแล้ว เรียนเชิญท่านประธานในพิธีและกราบนิมนต์ท่านพระครูสารวชิราภรณ์ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปนะครับ ครับจากนั้นกราบนิมนต์พระภิกษุและสามเณรทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทน์ที่ บนเมรุครับสามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทน์แล้วเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นสองข้างแล้วลงด้านหน้าเพื่อให้เจ้าภาพได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ครับเรียนเชิญครับ ครับในวันร่วมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคุณนพดลสุโส อีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับวันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดโมง ครับส่วนในตอนหกโมงก็จะมีการเก็บกระดูก ของคุณนพดลสุโสที่ฌาปนสถานแห่งนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ทดสอบ
สัม
ขอเจ้าภาพขอขอบคุณท่าน
มา สัมพุ
นายกโสภณแก้วทานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายแซงและท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
ทธัสสะ นะโม ตั สสะภะคะวะโต อะระหะโต
และ อย่างยิ่งขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะคุณครูวีรวัฒน์
สัมมา สัมพุทธั สสะ
คุณครูลำไพวงปาน
กุศล ธรรมา
และอีกหลายๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกัน
อกุศล ธรรมา อัพยาก
นำอาหารมารับรองแขก
ตาธรรมา
และแล้วก็
กัตเมธรรมากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตังกุปันนัง
ถวายเพลพระอะไรต่างๆนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโต๊ะเต็นท์สถานที่ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณมากๆขอบคุณคุณครูลำไพวงวานคุณครูวีรวัฒน์วงวานด้วยนะครับและอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับขอบคุณครับ
โหติโสมานัสสะ หคตังญาณ สัมปโยทา รูปารัมมนังวาทาทารัมมนังวาคันธารัมมนังวาราสารัมม
วาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปังวาปะตัสมิงสมเย
สวัสดีจ้ะ ยังไม่รู้ หลายมืออยู่แล้วล่ะอย่าเป็นหมู่เราก่อน
ปัสโส โหติอวิเขโปโหติเยวาปนตัสมิงสมเยอัญเยปิปัสสิตติตสมุปปันนาอรูปิโรธัมมาเยธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโธ
โอเค
ธนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตัตถกตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังจัตตังวาปหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินาสังกิติตาวายังอุตติรูปขันโธ สังฆโหอสังฆโห สหิเตนะอสังฆหิตังสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสังตัจจะปัญญาติอินทรียปัญญาติอุปาปัญญาติเอตาวตาอุป
หืม สั่นคือกันนั่นแหละ อืม ขึ้นแล้ว
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตัง ทิตาโภ มิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโต วกสั โกอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิ ราติงโกรัมปนารวกมากมตาตยังนังขันติสุทันตวิธินาชิตวานินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมาตาภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวาตาปิพุทธชยมังคลอาถคาถาจโนทินาทิเนสระเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัต โมขังสุขังอธิคมัยยนโลสปัญโย
เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง แก่ยก เครื่องสังฆทานไว้ครับว่านะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ อิมานิ จตุปัจจยานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตา
เอาย้ายเราแนะนำให้เราได้ตรวจนะนี่บ่เออ
เอาน้ำน้ำน้ำขวดน้ำขวด
เออ เออพ่อพ่อก็จับต้นต้นเอาเอาตัวนี้
น้ำขวดมา
เราก็ผู้หลักนี่แล้ว ปปติ อิชิตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
จันทุสาภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจา จัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคทาขินาทินนาสังฆัง ทีอาราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธัมโม นิทาสิโตเปตานะภูจาจักตาอุราลาภะ ภิกขุ ปฏินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนาปกาติ ภาเวนัสทาโสที ตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต ชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีปทาวิโกกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานะ กาปะ ปะโมทาติสุนาคาตังสุมัง วาจากามะ ทิรังปทาขินังมโน ปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิจัตวานรพันตเทปทาคิเน เอา ปานิโภชนังปิณฑาปาตังโอนิสักเกธาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอรับเอาโภชนะอาหารอันเป็นมงคลที่เหลือจากพระสงฆ์ด้วยเถิด กราบลาพระรัตนตรัยครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พูดใน
สังฆังนะมามิ
เออ
ครับจากนั้นในการทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณนพดล สุโสในเช้าวันนี้ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องที่มา